กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุขุสุคน สบายดียามเช้าพี่น้อง <coughs> เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้องเอ้ย <coughs> พาพี่น้องมาชมสวนหมากแตงแต่เช้าพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ออกมาเอางามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย บงใหม่อันนี้พี่น้อง เฉพาะตัวนี้นะบ่ได้ตายพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดก็บ่ฮู้อันนี้นะ แท้น้ำน่ะก็ใส่บักหลายๆนะ อันบ่ได้ตายตัวนี้นะ ออกงอกงาม โตสามก็ได้ มาโตเทิงติพี่น้อง เฮาก็ดูดน้ำใส่แล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้ลงมาใกล้พี่น้องเอ้ย มีแต่ไปเวียก แล่นเวียกนู่นเวียกนี่ ลงมามื้อนี้เพราะว่าพี่น้อง น้ำบวมตายเบิดบักหลาย โอ้ <coughs> เฮาก็สิบ่ได้ดูดอีกแล้วคันแนวนี้นะ คันแนวนี้นะสิได้หดเอาก่อนอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิดกำลังใจ แท้บ่มันงามๆนี่ตายเบิดพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ บวมน้ำบ่ได้อิหยัง แม่ต้าว่า นั่นน่ะ โอ้ย นั่นน่ะ จั่งก็เป็นแนวนี้นี่นะ เฮาว่าบวมน้ำผัดฮากกันยังขาวกระจาอยู่ ป้า สิได้มาสามอีกพี่น้อง โอ้ย เมื่อยเด้ เบิดสองคู เกือบสองสามคู โอ้ เฮ็ดแนวใดให้ก็บ่ดีเนาะ มึงนี่เนาะ โพดโพพี่น้องเอ้ย ดูดน้ำใส่อยากให้เพิ่นงาม ดันเพิ่นมาตาย โอ้ ปลูกยากปลูกซ่าดีเนาะ อันนี้สิบ่ได้ดูดใช้ง่ายแล้วบัดนี้นะ อันแบบนี้นะ โอ้ หมดบักหลายๆ เถาะ เฮ็ดหยังกะ เมื่อยนำ พอกระเทิน ทางนี้นะบ่ตาย ทางโน้นมันตายแต่บ่อนน้ำหลาย ไฮ่นี่ผัดสิน้ำผัดสิบ่แห้งไวบางทรง ปกติไฮ่นี่นะงามกว่าไฮ่ลุ่ม มาสามใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เมื่อย <coughs> เมื่อยนำ โตสามนี่ออกแล้ว โตสามใหม่พัดบ่ตายพี่น้องเอ้ย พอดีออก โตนั้นติมาตายบักหลายเลย มาเอาผักอี่ฮุมพี่น้อง กับพ่อต้า พ่อต้าเป็นผู้ปีนพี่น้องเอ้ย ต้นนาป้านี่แหละ อันหนองป้า ต้นบ่ได้ใหญ่พี่น้อง แต่ยอดงามๆ พู้น ต้าเป็นคนปีน ยอดกำลังจุดุจุดุเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หักลงมาหมุ่นนำ อี่ฮุมอ่อนๆเลยพี่น้อง โอ้ ยอด สังเกตยอดได้เนี่ย นึ่งกินกับป่น <coughs> นึ่งกินกับป่นปลาบ่ ลาบปลา โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาอันเมือเผื่อใหญ่เงิงเลย ใหญ่เงิงว่าคันหลายแล้วเอามาเผื่อแน่เด้อ เออ เอาแบบนั้นแหละ เพราะมันจั่งบ่หักหมุ่น สั่งพ่อต้า อันนั้นหลิเอาคาต้นนั่นเด้พี่น้อง อ้าว ค้างเบิดเลย สั่งพ่อต้าหลิคาต้นถิ่มลงมา มันจะงามเด้ อันลงมาทางง่าแหละ บางเทื่อก็หักนำ หักก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันหักเสียดาย พ่อต้าหลิเอาเป็นแหนงแบบนี้ลงมาเลย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ไผอยากได้ผักอี่ฮุมไปนึ่ง มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ <laughs> พ่อต้าว่าบ่ทันได้ลงแต่กก หลุมมาเฮ็ดได้ใด หลุมมาก็ให้เอาโลดแหละ ผมว่าได้ลงแต่ต้นนี่ เอาลงมาเผื่อหลายๆโลดแหละนี่นะ เอาเมือใส่ตู้ไว้นึ่งกินหลายมื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย ผักอี่ฮุม ช่วงนี้หลายเลยพี่น้อง ช่วงนี้หลายเลย บ่อึดแล้ว ต้นใดกะป่ง ต้นใดกะป่งแล้ว อันนั้นต้นอยู่นาแม่บ่าวลุงที่เคยไปเอากับพ่อต้าก็จักว่าป่งบ่จักเนาะพ่อ ฮะ บ่ มื้อนั้นนะมันบ่ทันได้ป่งส่ำโตนี้ได๋ โตนี้ป่งกว่าได๋มื้อนั้น ยังบ่ทันได้แก่ดอก มันได้แก่สามตัวนี้มื้อนั้น ให้แม่ต้าเก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน เอาผักอี่ฮุมนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน เก็บแล้วเลยพี่น้อง โอ้
สวัสดีพี่น้อง
ผักอี่ฮุม ยัดเข้ากระสอบบ่ให้หรืออุ้มเมือในนี่
ฮ้อย แล้วแต่
อุ้มเมือในนี่แล้วเนาะ มันจั่งสิบ่หัก
ยัดเข้าบ่เป็นควายหย่ำจ้ะบ่
<laughs> พ่อต้าว่ายัดเข้าสิบ่เป็นควายหย่ำจ้ะบ่ หังยังอยู่ได้พี่น้อง ยังบ่ได้เบิดอยู่ ต้นปลายมันก็ยัง อันนี้ก็บ่หลายเลย เฮาก็สิมาแบ่งแล้วก็สิไปส่งแม่ใหญ่เงิงแน่ มาแบ่งหนึ่งแล้วสิไปส่งแม่ใหญ่เงิงแน่ ไปพี่น้องไป เมือนำกันพี่น้องเอ้ย ซื้อซ่อยกันกับพ่อต้า มื้อหน้าสิลงไปเอาต้นลุ่มพู้น นาแม่บ่ลุงพู้น กะว่าคือสิกำลังป่งหั่นล่ะ บ่ทันส่ำนี้ดอกกะว่า เมือนำกันพี่น้อง เมือแบ่งกันอยู่เฮือนพู้นแหละ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาส่งผักอี่ฮุมยายเงิง จักเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย คือสมอยสิเม เออ อยู่สวนนะซั่น คือสมอยอยู่ จักเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่แล้ววะ ป้า ฮะ อ้าว ไผวิน อ้าว เออ พ่อใหญ่พามไปซักยา ป้า ขี้งัวนะป้า งัวลาวขังไว้นั่นนี่บ่น่ะ
เออ ขังเบิด แล้งเบิดคน
โอ้ ถ้าแม่นดูนี่เก็บมาใส่ไฮ่นาเนาะป้า
เออ แม่นอยู่
โอ้ เก็บมาใส่ไฮ่นาบัดแล้วหั่นนะ
เออ แม่นอยู่
เก็บไปเก็บ ห้วย ได้หลายเติบแล้วเนี่ย มาใส่ไฮ่นา
เออ
ได้หลายไฮ่เติบแล้ว ของเราบ่ได้ดำนาใส่เนาะ
แม่น
มันไปเดิ่นซื่อๆ
เออ สบายดีพี่น้อง สาวซุยบ่าวใจพ่อใหญ่พามไปซักยา
นี่ลงนี่
เฮือนตาสอง
เออ เฮาว่าอันเฮาก็เมื่อคืนนี่เฮาไอแหละ เพิ่นเอายาให้เฮากินโลด เฮาได้นอนเมื่อคืนนี่นะ
ไผเอาให้กินน่ะ
อันพ่อใหญ่พามมาแล้ว
โอ้
ยาเพิ่นเอามาแต่สุขศาลาเพิ่นว่า โลดได้นอนแน่ เฮามาโพดโลดลงก็บ่ได้ ไอ เพิ่นว่า
เพิ่น
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่าไอบ่ แม่น เฮาไอว่ะ
ลุกมาเลยอยากวิน
เฮาไอว่ะ เพิ่นเลย
อ้าว สิไปพากันไปว่ะ
ไอแล้วเพิ่นเลยเอายาให้เฮากิน 4 เม็ด
เออ
เมือโลดได้นอน พ่อต้าโลดไปนอน อ้า <laughs> ผักอี่ฮุมอ่อน
โอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อ บุญค้ำนำชูเด้อน้องเด้
อ เฮาก็ไปเอามื้อเช้านี่
ให้รุ่งให้เรือง ให้ฮั่งให้มี
เจ้านึ่งบ่เบิด เจ้าก็เอาเข้าตู้ไว้
โดย โดย
เออ มันบ่เป็นหยังเข้าตู้น่ะ เหิงมันก็นึ่งกินได้
เคยกินแต่ว่าต้นนี่แซ่บ
อันเคย ปีแล้วนี่ก็ไปเอามากินอยู่
เออ มันก็บ่ได้ขมแฮง
บ่ บ่
แน่ พอดีแล้วสินึ่งนี่ขึ้นมานี่
ปีแล้วนี่ก็เขามาเอาจนอันนั้นอยู่ได๋ เขามาหานเอาจนบ่มีฮอดง่า ปีแล้วนี่ก็ต้นนั่นน่ะ มันก็สิแซ่บ แต่ว่าหากสิเอาไปเอามากินอยู่
คันคนหานเอา
เออ เขามาเอาปีแล้วนี่ก็บ่ได้มีฮอดง่า
คันคนหานน่ะมันแซ่บ
ต้นยังบ่ได้ใหญ่นะ ต้นพอดีส่ำกลางนี่นะ นี่มันหากะป่ง เฮาแล้วไปเอาก่อนนั่น หากยังบ่ได้เบิด ยังอยู่ แม่เอมี่ว่าสิไปเอาอีก
เออ
เดี๋ยวนี้มันป่งหลายแล้ว
เออ แม่นแล้ว เริ่มป่งหลาย
เออ เริ่มป่งหลายแล้วเดี๋ยวนี้ อยู่นาแม่บ่ลูกน่ะก็กำลังขึ้น
เออ
นะ อยู่ในนาผัดหลายต้นอยู่ได้ผักอี่ฮุมน่ะ
โอ้
สามสี่ต้น
มันบ่มี มีแต่เถียงบ่าวผู้มาต้นใหญ่ๆเด้ ไผสิไปขึ้นได้อันใหญ่
โอ้ บ่มี บ่ได้ต้นใหญ่ดอกอันนี้น่
ะ จนเฒ่า จนพี่จ้างเขาบอกไม้ยาวๆไปแม่
อันนี้พอดี อันน้าส่ำต้นหมากกันแหละความสูงมันน่
ะ โอ้ โอ้ย
เออ ส่ำนี่แหละ มันหัก
ลึกผักอี่ฮุมแถว
มันต้นบ่ได้ใหญ่ปานใด พอดีงามจะด้วยจะเดียเดียวนั่นน่ะ โอ้ย ป่นจักจั่นเด้ว่าเนาะ
แม่น
<laughs> สูตรมันน่ะนะ
มัน เพราะมันบ่มีฝนเนาะ มันแหละจักจั่นบ่ออก
แม่น
เออ คันมี
ถ้าฝนตกอันซ่อมเบิ่ง อันนี้ฝนบ่ตก
ซ่อมเบิ่งฝนตกนี่มันก็
ฮ้องเลยเนาะ
เออ มันก็ออก มันก็ฮ้องแหละ
มันแดด มันแห้ง มันแล้งหลาย กะปอมก็จนบ่มี
แม่น
แต่เก่าปานสิอึดกินกะปอมน่ะ มันปีนี้นั่น
น้ำมืออึด น้ำมือ
เออ บ่เห็น
ไปแล้ว แม่นหยังก็ได้
ขี่รถไกลทางบ่เห็นฮอดกะปอม
แม่ แต่เก่านั่น แต่กี้มันก็ฝนตก สายมันเขาก็ขายนำพร้อมในบ่
ถามแม่ใหญ่เงิง อันเตาแก๊สเพิ่นนี่ <laughs> เพราะว่ามันซื้อคนละหม่องเนาะ
เออ ซื้อคนละหม่อง
เออ เฮาก็เลยว่ามันจะได้จั่งเข้ากัน
เออ เฮาก็มาประกอบเอา เขาเจ้าก็
เออ
นางกันซื้อมา
กะไคอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่เปลืองถ่านปานใดเนาะ เป็นขั่วเป็นผัดเป็นหยังมันทันใจได้นี่
กะว่าเขาเจ้าอันนั้นเด้ เขาเจ้าอิหยังเกาะ เขาเจ้าหลุดนั่น อันนั้นเด้ ในห้างน่ะ เขาเจ้าอิหยังแหละ
โปรให้
เออ แนวอบไก่กะปานนี้ หม้ออบไก่ หม้อต้มอันนี้ แต่ว่ามันเป็น 3,000 ปลาย
เออ เขาเจ้าอันแถม
บ่ ซื้อ
ซื้อ
ซื้อเอาในห้างเขาเจ้า ให้นางกันเยื่อให้เบิ่งว่า เอาบ่หม้อต้มมาม่า เอาหลายในราคามัน 250 เอา
เออ
บาดนี้หม้ออบเด้ เอาบ่ อบเนื้ออบไก่อบหยังก็อบได้ เอาบ่หน่วยหลายได้พันปลายคือกัน เขาหัก
เขาลดให้
เขาลดว่า 900 คือจั่งว่าจั่งซี้แหละ หัก
เตาแก๊สพี่น้อง คักอีหลี แบบใช้แบบบ่เปลืองถ่านเนาะ
เออ
ใช้ทันใจอันนี้นะ
ทันใจ คันพวกเขาคือเฮาผู้เฒ่านี่เฮากะ
เฮ็ดบ่เป็น
บ่บายแล้ว จักหน่อยมันสิเป็นเฮาย่าน
เฮาเฮ็ดบ่เป็น
เออ เขา
เฮาชำนาญบ่ได้เนาะ
เออ นางจุ้ยเฒ่าใจมาก เขากะเฮ็ดแหละ
เฮาชำนาญบ่ได้นะ
เออ เฮาบ่เป็นผู้เฒ่าน่ะ
เตาแก๊สพี่น้องเอ้ย
เออ เตาแก๊ส
เฮาได้ใช้แบบกะทันหันเลยนะ
เออ อันนี้กัน คันเขาขายเต็มกะ 2,200 จะบ่นาง กันราคาหลุดลงมาแต่ 1,200 เออ ลดราคาอยู่พุ้นได๋ ในห้างน่ะ มื้อเขาเจ้าอันน่ะ
เออ
นี่เด้หม้อ
ยังเพิ่นสิดังไฟนึ่งผัก สินึ่งผักบ่นี่ป้า
เออ สินึ่งผักก่อน
นึ่งผักอี่ฮุมแม่ต้าเอามาให้นะพี่น้อง แม่ต้าก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย เมือก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยังสิไปโมบุญแจกเขาเจ้าอยู่เนี่ย
ว่าแจกเขา
สบายดีสุขุสุคนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อพี่น้อง อันแจกอันเด้บ่าวป๋องนะ